สำหรับขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการตัดจ่ายใช้นั่นก็คือขั้นตอนที่ 7 ค่ะ ซึ่งการตัดจ่ายมีอยู่ 2 ลักษณะก็คือการตัดจ่ายใช้แบบ manual และการตัดแบบ RealTime ให้กับผู้ป่วย หากเราต้องการที่จะตัดใช้แบบ manual ในกรณีใช้ไปเท่าไหร่ตัดไปเท่านั้น ให้เราเลือกที่เมนูระบบงานสินค้าคงคลังแล้วเลือกรายการตัดจ่ายสินค้า เราสามารถกดปุ่มเพิ่มรายการเบิก เลือกคลังย่อยที่ต้องการตัด หากต้องการดึงรายการทั้งหมดมาแสดงให้เรากดดึงรายการ ระบบจะทำการดึงเอารายการทั้งหมดของคลังย่อยนั้นๆมาแสดงให้ เราสามารถใส่จำนวนที่ขอเบิก ก็คือจำนวนที่มีการเบิกออกไปนั่นเองค่ะ หากรายการไหนที่ไม่ได้มีการเบิกออก แล้วค้างจำนวนเอาไว้ ระบบจะทำการตัดตามจำนวนที่อยู่ในรายการจำนวนเบิกตรงนี้ออกไปเลย เพราะฉะนั้นหากรายการไหนที่เรายังไม่ได้ใช้ เราต้องทำการลบข้อมูลออกด้วยค่ะ หากเรากดปุ่มบันทึกแล้ว รายการในคลังย่อยจะถูกตัดตามจำนวนที่เบิก หรือหากเราไม่ต้องการที่จะให้รายการแสดงทั้งหมด เราสามารถเลือกทีละรายการ ด้วยการเลือกที่ชื่อสินค้าที่ต้องการที่จะตัด ทำการใส่จำนวนเบิก เช่นเบิกออก 2 ก็จะทำให้ในคลังเหลืออยู่ 1 หลังจากกดปุ่มบันทึก ก็จะทำการไปตัดรายการสินค้าในคลังย่อยให้ค่ะสำหรับวิธีนี้จะเป็นวิธีการตัดจ่ายแบบ manual ในกรณีการตัดจ่ายแบบ RealTime เราจะต้องเริ่มจากการไปตั้งค่าที่ System Setting หากมีการเลือกติ๊กเอาไว้ที่ยกเลิกการตัดสับสต็อกแบบ RealTime เราจะต้องไปเอาเครื่องหมายถูกออก เมื่อเราทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาทำการเลือกจ่ายยา เราสามารถจ่ายยาด้วยการตัด RealTime ได้ทุกโหมดเลยค่ะ ในที่นี้จะยกตัวอย่างเป็นโหมด 2 เราก็สามารถเลือกชื่อผู้ป่วยขึ้นมาเพื่อทำการตัดจ่ายยา จากนั้นที่ช่องเบิกยาจาก ให้เราเลือกเป็นหน่วยที่เราต้องการที่จะตัดยาค่ะ เมื่อเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยาที่เราบันทึกในหน้าสั่งจ่ายยาก็จะถูกตัดตามจำนวนที่เรามีการคีย์ลงไปในข้อมูลค่ะ ซึ่งการตัดแบบ RealTime ให้สังเกตว่าในหน้าของรายการสั่งจ่ายยาจะมีช่องเบิกยาจาก ซึ่งจะสามารถใช้ได้กับทุกโหมดของการจ่ายยาค่ะ